สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับเอกในพามาเม้าท์ครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสินเจริญนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาเม้าท์เป็นวันที่เอกรอคอยมานานแสนนานครับเพราะว่าผมมีนัดกับเน็ตไอดอลครับซึ่งมาแรงแซงทางโค้งเบียดเน็ตไอดอลหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าตกข้างทางไปเลยทีเดียวครับและตอนนี้ครับ เดินทางมาถึงแล้วครับปรบมือต้อนรับมุกกี้แซ่บผมคนเดียวก็ได้
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ช่ม
นี เป็นยังไงครับแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักหน่อย
มุกกี้นะคะ
นะครับพาเรามาที่นี่ ที่ไหนครับเนี่ย
ที่นี่เป็นร้าน Quack cafe ค่ะเป็นร้านที่มุกชอบมานั่งประจำอยู่แล้วค่ะ
ครับผม มาประจำเลยแสดงว่าอะไรอร่อยต้องแนะนำเราได้
ค่ะใช่ ค่ะเครื่องดื่มอาหาร
Quack cafe แควกแควก
แควก ใช่
อ๋อเป็ด
ใช่ค่ะ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
คุณผู้ชมพร้อมหรือยัง ไปกันครับ
ไปค่ะ
นำไปเลยจ้า
โอเคค่ะ
เอาละฮะนี่ตามที่มุกกี้สั่งมาให้มีอะไรบ้างครับเนี่ย เริ่มต้นจากชิ้นไก่ก่อนเลยครับมุกกี้ มานี่สิ
ค่ะอันนี้มุกชอบสั่งค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง
ใช่ค่ะ
อร่อยยังไงชิมเลยละกัน
ค่ะ
ได้เลยนะครับ ทรงเครื่องเข้าเนื้อ ต่อเลยมา มุ
ปอเปี๊ยะค่ะปอเปี๊ยะทอด
กกี้ไม่กินด้วยกันนะฮะ กินด้วยกันมา
โอ้หนูกินบ่อยแล้ว
เอาจริงเหรอกินบ่อยแล้วก็กินอีกได้ดิ
จ้า โอเคโอเค
สบายๆ นะครับก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องแล้วก็อันนี้หน้าตาดีเลยทีเดียว
หมูย่างค่ะ
หมูย่างจิ้มแจ่ว
ค่ะใช่
อันไหนคือน้ำจิ้มแจ่ว
อันนี้ค่ะ
เฮ้ยแม่นนี่หว่า แสดงว่าชอบแนวนี้
เอาทานประจำค่ะอ่าฮะ
โอเคนะครับหมูย่างจิ้มแจ่วนะครับเดี๋ยวทีละชิ้นเลยนะครับ
ค่ะ
ทานประจำแล้วมาก็ทานทีไรก็ทานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทานก่อนนะครับ
<laughs>
ดูดีเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs>
อื ม
ต่อเลยต่อเลยอะไรอันนี้นะฮะไก่ทอดใช่ไหม
ค่ะ
ชอบทานไก่ทอดไหมครับ
ชอบค่ะ
แต่ต้องใช้มือนะครับมือ
เต็มที่เลยพี่
อ๋ออันนี้คือให้พี่ทานเองใช่ไหม โอเคโอเค หมดนี่เลยเนี่ย มาทีไรก็ต้องสั่งใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
รวมถึงสเต็กหมูด้วยเหรอ
สเต็กด้วยค่ะ
แล้วเครื่องดื่มล่ะครับปกติชอบดื่มแบบไหน
ชอบกินชานมเย็นนะคะ
อันนี้สั่งอะไรมาให้พี่เนี่ย
กาแฟเย็นค่ะ
เป็นคาปูชิโน่เย็นใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ทานเหรอฮะ ทานให้ดูหน่อยอยากเห็นมุกกี้ตอนดูดชาเย็นจากหลอดครับ
อ๋อ
อ๋อ
นึกว่าก๋วยเตี๋ยวหลอด
ไม่ต้องดูดมันโอ๊ยคนละอันกัน ขอแบบซูมๆเลยฮะดูดช้าๆนะครับ นิ้วไม่ต้องออกมาขนาดนี้ก็ได้ครับผม เรามารู้จักมุกกี้กันมากกว่าเดิมดีกว่าครับมาเริ่มต้นจากชื่อมุกกี้แซ่บเนี่ยมายังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆเราก็มุกกี้เฉยๆค่ะไม่ได้มีอะไรมากมายนะ
จริงๆชื่อ
มุกเฉยๆค่ะ
มุกเฉยๆเลย
อ่าใช่
นี่เป็นคนตลกนะปกติเป็นคนชอบเล่นมุกมากเลยรู้ตัวใช่ปะ นะครับเป็นคนที่อย่ายิ้มแบบนี้บ่อย
อืม
แต่นี้เตือนเลยเพราะว่าน่ารักมากเลยนะครับ มุกเฉยๆแล้วคำว่ากี้กับแซบเนี่ยมันมาได้ไงอ่ะ
ก็เติมให้มันน่ารักน่ารัก
คำอื่นก็ได้
อย่างมันเอกกี้อย่างเงี้ย
พี่เอกกี้นะคนละแบบกันแล้วนี่เอกเฉยๆพี่เอกนี่ไม่ใช่พี่เอกกี้
อ่ะ อ่านั่นแหละนี่ก็เติมกี้เข้าไปมุกกี้อะไรอย่างเงี้ย
คิดเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆก็ accept ชอบคำนี้
มาแซบตอนหลังก็คือ น่ะชุดอะไรอย่างเงี้ยชุดว่ายน้ำอะไรมันก็ดูแซบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมเราถึงชอบแบบว่า ออกแนวแซ่บๆแบบนั้นล่ะครับ
เราไม่ได้ออกแนวแซบเราไปเที่ยว
แต่ละชุดเนี่ยที่ทุกคนตามมุกกี้เนี่ยก็คือมีชุดว่ายน้ำมีบิกินี่อันนี้ก็คือเป็นความตั้งใจส่วนตัว
ตั้งใจที่จะใส่ไปเล่นทะเลค่ะแต่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เอาไปแชร์
แล้วมันถึงทำไมมันถึงหลุดออกมาให้ทุกคนได้ชมกันอย่างมีความสุขจนถึงทุกวันนี้ล่ะครับ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันน่ะหลุดไปเขา save ไปอ่ะ
ครับ
ไปอยู่ในเพจหลายๆเพจ
ที่บ้านพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหมที่บ้านตอนนี้อยู่กับใครบ้างครับ
อยู่กับแม่ค่ะ
อยู่กับคุณแม่สองคน
คุณแม่แล้วนะแล้วก็มีน้อง
มีพี่น้องไหมมีพี่น้องไหม
เป็นลูกคนเดียวค่ะ
อ๋อที่พูดถึงเมื่อกี้มีน้องก็คือลูกพี่ลูกน้องกัน
ค่ะ
อ่าฮะเขารู้ไหมครับว่าเราเป็น Netidol
ตอนนี้รู้แล้วค่ะ
เป็นยังไงแล้วก่อนหน้านี้ไม่รู้หรือว่ายังไง
ก่อนหน้านี้ไม่รู้ค่ะ
อ่าฮะแล้วรู้ได้ยังไงล่ะครับ
อ่าฮะ รู้ได้ก็จากแม่ค้าเลย <laughs> แม่ค้าช่างทำผมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือคนที่รู้จักคุณแม่ก็จะมาเล่าให้ฟังหมดเลยว่านี่นะลูกสาวเขาเล่าให้ฟังยังไงบ้าง
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น เอ้ยป้าลูกสาวป้าหรือเปล่าเขาเป็นนางแบบเหรอโอ้ยทำไมหุ่นเขาดีจังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอ้ยนะครับ
ใช่หรือเปล่ามุกกี้อ่ะ
เดี๋ยวจังหวะนี้เนี่ยทางทีมงานจะขึ้นอินเสิร์ตภาพมุกกี้แต่ละภาพขึ้นมา โอ้โหรับรองว่า มากเลยนะครับก็นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ติดตามตอนนี้มีคน follow ใน IG เท่าไหร่ละ
30,000กว่าค่ะ
30,000 แล้วใน Facebook
แสนกว่า 200,000อะไรเงี้ย
ร วมรวมแล้วก็ติดตามอยู่ประมาณ 200,000 กว่า
ค่ะใช่
เชื่อไหมครับว่าเนี่ยติด1ในพันด้วย
เออ
คนกลุ่มแรกๆเลย
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
ไปติดได้ไงอะชุดไหนเนี่ยชุดว่ายน้ำแน่เลย
ไม่มีติดตามชุดปกติติดตามทำไมครับก็ต้องติดตามชุดประมาณนั้นอยู่แล้ว
อ้าว
ไม่หมายถึงเรามองเป็นศิลปะเรามองว่าเขาผู้หญิงคนนี้แบบว่ามีความสุขนะในการที่แบบว่าส่งความสุขไปถึงทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยมุกกี้ตอนเด็กๆเป็นไงบ้าง
สวยค่ะโอ้ย เปล่าอ่ะ
พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
<laughs> แหมพี่
ยังไงมุกกี้ตอนเด็กเป็นยังไง เกิดที่ไหนโตที่ไหนใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนบ้าง
เกิดที่กรุงเทพค่ะใช้ชีวิตที่กรุงเทพถึงตอนมต้นแล้วก็ย้ายไปภูเก็ต
ก็เป็นเด็กกรุงเทพเลย ไปอยู่ภูเก็ตด้วย
ใช
ไป่อยู่นานแค่ไหนครับภูเก็ต
ก็หลายปีอยู่นะอยู่จนมาเรียนต่อมหาลัยที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง
ก็คืออยู่ภูเก็ตก็มีเพื่อนอะไรอยู่ที่ภูเก็ตกลุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ตัวเองก็ย้ายขึ้นมาที่
มาต่อมหาลัยที่กรุงเทพต่อ
เรียนจบที่ศรีปทุมแล้วก็ทำงานใช่ไหมเคยทำงานประจำปะ
ใช่ค่ะ เคยค่ะ
ทำอะไรมาก่อน
ตอนเรียนจบใหม่ๆ เป็นเซลล์ตอนนั้นเป็นเซลล์
ขายอะไรครับน่าสนใจมากเลย
ขายซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
เนี่ยนะ
ใช่
เหรอทำอยู่นานไหมฮะ
ก็ไม่นานค่ะก็อดทนไปไม่นานค่ะไม่นานค่ะเราไม่นานเพราะมันเราไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อ๋อ ก็เป็นชีวิตของการ เรียกได้ว่าใช้ชีวิตของพนักงานประจำแต่ก็สนุกนะสนุกไหม
ใช่ค่ะ อืมก็สนุกด้วยแล้วก็เหนื่อยด้วย
อืม
ตาลาย